หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย ขอประชาสัมพันธ์พยากรณ์อากาศในช่วงนี้ พายุดีเปรสชันบริเวณอ่าวเบงกอล ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนอัศนี แล้วกำลังเคลื่อนตัวไปทางอ่าวเบงกอลตอนบน แม้พายุนี้จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย แต่จะส่งผลให้เริ่มมีลมตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมากขึ้น ประกอบกับมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนถึงปานกลาง แผ่เสริมลงปกคลุมทางตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคใต้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก และขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งอาจเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรง และฟ้าผ่าได้ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย และติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ด้วยความห่วงใยจากหน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย